คนเกิดวันพุธ คำแนะนำของครูเดือนตุลาคม67ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำหนังตาเห็นนะพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใบแรก ไพ่ขึ้นมาเลยว่าเวลานี้การตอบแทนผู้มีพระคุณย่อมสำคัญกว่ากิจทั้งปวงนะลูกช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ควรให้ความสำคัญกับการตอบแทนบุญคุณของคนที่เคยช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือคนรอบตัวอย่าลืมแสดงความกตัญญูนะครับเพราะเป็นการ ให้ และการขอบคุณเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลดีกลับมาหาเรา ใบที่สองหากอยู่ในสถานการณ์ที่เจ้าไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พึงมีสติอยู่กับตัวนะลูก หากเดือนนี้เจอเรื่องที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้สิ่งสำคัญคือเราต้องมีสติอย่าปล่อยให้ความเครียดหรือความกดดันมาครอบงำตั้งสติให้ดีแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ไพ่ใบที่สามเทวดามาโปรด มีโอกาสดีกำลังจะเข้ามา รีบคว้ามันเอาไว้นะลูก สิ่งนี้จะนำความเจริญมาให้โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะครับรีบคว้ามันเอาไว้เพราะสิ่งนี้จะนำพาความเจริญและความสำเร็จมาให้แก่คุณแน่นอน อย่าลืมนะครับให้ความสำคัญต่อการตอบแทนคนที่ช่วยเรามีสติในทุกสถานการณ์และพร้อมรับโอกาสดีๆที่กำลังจะมาและขอให้ทุกคน ได้รับสิ่งดีๆในเดือนที่ดีนี้นะครับ